อย่างที่ทราบกันดีว่ากลุ่มโจรสลัดหนวดขาวล่มสลายไปได้หลายปีแล้วเนื่องจากหนวดขาวหรือเอ็ดเวิร์ดนิวเกตที่เป็นหัวหน้ากลุ่มได้ประกาศสลายกลุ่มก่อนที่จะเสียชีวิตลงในการทำสงครามกับกองทัพเรือที่มารีนฟอร์ดทำให้สมาชิกกลุ่มโจรสลัดของหนวดขาวหลายคนต้องแยกย้ายกันไป บางคนก็ไปทำตามความฝันบางคนก็เป็นโจรสลัดต่อบางคนก็กลับไปอยู่บ้านเกิดล่าสุดก็เพิ่งจะมีเรื่องฮือฮาขึ้นมาในโลกออนไลน์เพราะเหมือนกับว่าจะมีคนพบหนึ่งในอดีตสมาชิกของกลุ่มหนวดขาวผันตัวมาเป็นนักมวยในโลกแห่งความเป็นจริงมาจากคลิปวิดีโอการแข่งขันชกมวยของอังกฤษเวทีน้องใหม่ที่กำลังมาแรงและมีแต่นักมวยรุ่นใหม่ไฟแรงทั้งนั้นไฟดังกล่าวจัดที่สนาม OVO Arena เป็นการชกกันระหว่างเบนวิทเทเกอร์นักชกชาวอังกฤษและคาลิดกราอีเดียนักชกจากลักเซมเบิร์กปรากฏว่าฝ่ายเบนวิทเทเกอร์นั้นเอาชนะน็อกไปได้อย่างสวยงามแถมท่าทางการชกของพี่แกก็ดูยียวนกวนโอ้ยแบบสุดมีทั้งลีลาการเต้นไปด้วยต่อยไปด้วยการควงหมัดหรือการหลบหมัดแบบโยกโยกและที่หลายคนไม่ทันสังเกตคือที่หลังของพี่แกมีรอยสักที่บ่งบอกว่าเคยเป็นสมาชิกของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวมาก่อนงานนี้แฟนมวยหลายคนก็บอกเลยว่าไม่แปลกใจทำไมถึงโหดเบอร์นี้กลับมาเรื่องจริงๆกันบ้างคือพ่อหนุ่มวิทเทเกอร์เนี่ยแกไม่ใช่นักมวยธรรมดาเพราะเคยเป็นตัวแทนของทีมชาติอังกฤษลงแข่งมวยสากลรุ่นไลท์เฮฟวีเวทในกีฬาโอลิมปิกที่กรุงโตเกียวเมื่อปี 2020 และได้เหรียญเงินมาด้วยซึ่งตอนนี้ก็เพิ่งจะ turn pro เข้ามาเป็นนักมวยอาชีพมีสถิติสุดโหดคือชกไปทั้งหมด 6 ไฟต์ชนะรวด 6 ไฟต์แถมจากใน 6 ไฟต์นั้นชนะน็อกไป 5 แบบนี้แหละดีกรีถึงจะสมเป็นลูกเรือของหนวดขาว ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เรื่องฮิตประเด็นฮอตด้วยกราบขอบพระคุณอย่างสูง